เปลี่ยนสวิตช์ ลูกยาง ถอดลูกยางออกมาดูเลยนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ สปริงจะอยู่ด้านอย่างนี้ ที่ด้านนอกนะครับตัวนี้ก็อยู่ ตรงนี้นะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ดูด้านในครับมีอะไรหรือเปล่า ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ คือตัวนี้ ถ้าลูกยางไม่อยู่มันก็ จะไม่ตัดน้ำนะครับ เพราะว่าจะเป็นแรงดันน้ำมาดันตัวดันปุ่มตัวนี้ให้สัมผัสสวิตช์ตัวนี้นะครับ สัมผัสสวิตช์ตัวนี้ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เราสามารถเช็คได้นะครับก็ต้อง ตัดสายเช็คดูเลย จะใช้ไขควงก็ได้ อะไรก็ได้ครับแหย่เข้าตรงนี้นะครับ แทนสลักนะครับ แล้วก็ตั้งเครื่องวัดดูนะครับ จะมีแหวนตัวนี้อยู่ ระหว่างด้านในนะครับนี่ เป็นแหวนสปริงเอ้ยแหวนทองเหลืองนะครับ ครับผมตัวเก่านะครับถอดออก น้ำจะแตกออกตัวนี้นะครับแล้วไม่สามารถทำให้ ตัดน้ำได้นะครับผมตัวนี้ทำให้ตัดน้ำไม่ได้ ก็หาตัวใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ ครับตัวใหม่ได้มาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมี ลูกยาง มีลูกยางมีสปริงมาด้วยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเลย โอเคนะครับลองเครื่องมือนะครับ ครับตัดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ประกอบลองใหม่ก็ได้นะครับประกอบลองใหม่ครับ หลังจากคันน็อตเสร็จนะครับ ลองเลยนะ โอเคนะครับ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแหวงหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ ปั๊มทีที ทีทีหรือเจเจ ครับรุ่น ที ที พี ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ